สวัสดีครับ วันนี้ผมคุณครูวิทูร หอยสังข์นะครับ จะมานำเสนอเกี่ยวกับ หลักการทำงานของเกจวัดอุณหภูมิน้ำหล่อเย็นแบบ แม่เหล็กไฟฟ้านะครับ นั้นรถยนต์โดยทั่วๆไป เวลาเครื่องยนต์ทำงานไม่ว่าจะ ทำงาน นาน สองชั่วโมง สิบชั่วโมง เข็มวัดอุณหภูมิก็ควรจะอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งหรือเกินครึ่งหรือต่ำกว่าครึ่งนิดหน่อยครับไม่ควร เกินกว่านี้หรือต่ำไปกว่านี้ หลายๆคนเข้าใจว่ารถยนต์ยิ่ง ทำงานนานๆเข็มวัดอุณหภูมิก็ต้องสูงขึ้นสูงขึ้น ซึ่งมันไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นเข็มวัดอุณหภูมิควรจะอยู่ประมาณคงที่ ที่ประมาณครึ่งหนึ่งเพราะว่า เวลาที่เครื่องยนต์ทำงานเนี่ย ก็จะมีพัดลมระบายความร้อน มีวาล์วน้ำหรือเทอร์โมสตัท ที่คอยควบคุมอุณหภูมิของน้ำหล่อเย็นให้ คงที่ มากที่สุด เพื่อให้เกจวัดอุณหภูมิตรงนี้อยู่ประมาณกึ่งกลาง เดี๋ยวมาดูการทำงานว่าการทำงานของ เกจวัดอุณหภูมิน้ำหล่อเย็นแบบแม่เหล็กไฟฟ้ามันทำงานยังไง เดี๋ยวมาดูวงจรก่อนเลยนะครับ วงจรเกจวัดอุณหภูมิน้ำหล่อเย็น ก็จะเป็นไปตามรูปนี้ ก็หลักๆก็แบตเตอรี่ สวิตช์กุญแจ เกจวัดที่หน้าปัด ตัวตรวจจับอุณหภูมิน้ำหล่อเย็น ถ้าดูตามนี้แล้ว วงจรนี้ ภายในเกจวัดอุณหภูมิที่หน้าปัดก็จะมีขดลวดสองขด ครับมีขดลวดสองขด แล้วก็มีแท่งเหล็กอะเมเจอร์แล้วก็มี เข็มวัด เปรียบเทียบตอนนี้ภายในเกจวัดก็ มีความต้านทานสองตัว งั้นครูก็กำหนดให้เป็น อาร์ หนึ่ง กับ อาร์ สอง แล้วกัน จะได้เข้าใจมันเหมือนกัน ส่วน ตัวตรวจจับอุณหภูมิน้ำหล่อเย็น ก็เป็นตัวที่ สามารถเปลี่ยนแปลงความต้านทานได้ ตามอุณหภูมิน้ำหล่อเย็นก็เป็น ความต้านทานตัวที่สาม นั้นถ้ามองตามรูปนี้อาจจะเข้าใจ ยากนิดนึงก็เขียนมาเป็นวงจรให้เข้าใจง่ายๆ แล้วก็กำหนดความต้านทานให้เข้าใจง่ายๆประกอบการอธิบาย เป็นไปตามนี้นะครับวงจร อาร์ หนึ่ง อาร์ หนึ่ง จากแบตเตอรี่ผ่านสวิตช์กุญแจนะครับกระแส แยกทางหนึ่งไปเข้า อาร์ หนึ่ง ทางหนึ่งไปเข้า อาร์ หนึ่ง จาก อาร์ หนึ่ง ไปไหนครับก็ลงกาว อาร์ หนึ่ง ก็ไปลงกาวนะ อาร์ หนึ่ง ลงกาว จาก อาร์ หนึ่ง แยกไป อาร์ สอง แยกไป อาร์ สอง ครับแยกไป อาร์ สอง ทางออก อาร์ สอง ไปไหนทางออก อาร์ สอง ก็ไป อาร์ สาม อาร์ สาม ก็คือตัวตรวจจับอุณหภูมิน้ำหล่อเย็นแล้วไปไหนต่อก็ลงกาวที่ตัวเรือน โอเคครับวงจรก็เลยเป็นรูปลักษณะนี้เป็นวงจรผสม อาร์ สอง กับ อาร์ สาม ต่ออนุกรมกันอยู่ อาร์ หนึ่ง ต่อขนานกับ ตั้งชื่อมันว่า อาร์ สอง สาม แล้วกันนะครับ อาร์ หนึ่ง ต่อขนานกับ อาร์ สอง สาม นั้นถ้าสมมุติว่าตอนนี้ อุณหภูมิปกติเพิ่งเริ่มสตาร์ทเครื่องหรือเพิ่งเปิดสวิตช์กุญแจ on ครูกำหนดให้ความต้านทานเป็นไปตามนี้เลย อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม ความต้านทานเท่ากันเลย สาม โอห์ม นั้นสตาร์ทเครื่องครั้งแรก อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง สาม โอห์ม ก้อนนี้ ต่อขนานกับ อาร์ หนึ่ง ก้อน อาร์ สอง สาม ต่อขนานกับ อาร์ หนึ่ง แสดงว่าหลักการของวงจรขนานก็ต้องได้รับ แรงดันเท่ากันแสดงว่า อาร์ หนึ่ง ก็ต้องได้รับ สิบสอง โวลต์ อาร์ สอง สาม ทั้งก้อนนี้ก็ต้องได้รับ สิบสอง โวลต์ แสดงว่าตอนนี้อุณหภูมิเครื่องยนต์ยังไม่ร้อนหรือเพิ่งเริ่มสตาร์ทเครื่อง แสดงว่ากระแสไฟไหลเข้า อาร์ หนึ่ง ก็อยากรู้ว่ากระแสไหลเข้าเท่าไหร่ก็ I เท่า E ส่วน R ก็เป็น สิบสอง หาร สาม แสดงว่า ตอนนี้กระแสไหลเข้าขดลวด ตัวที่หนึ่งด้านซ้ายมือ สี่ แอมป์ ก้อนนี้ต่ออนุกรม สอง สาม ต่ออนุกรมกันแสดงว่าก็ต้องกินกระแสเท่ากัน ก้อนนี้ก็ได้รับแรงดันไฟ สิบสอง โวลต์ ทั้งก้อนมีความต้านทาน หก หก โอห์มก็ สิบสอง หาร หก นั้นแสดงว่าตอนนี้ ตอนที่อุณหภูมิปกติหรือเพิ่งเริ่มติดเครื่อง อาร์ หนึ่ง ก็กินกระแส สี่ แอมป์ สิบสอง หาร สาม ถูกไหมครับ อาร์ สอง ก็กินกระแส สอง แอมป์ทั้งคู่เพราะว่าต่อ อนุกรมกัน ตอนนี้เครื่องยังไม่ร้อนนะครับเริ่มติดเครื่อง แสดงว่าตอนนี้ กินกระแส สี่ แอมป์ กินกระแส สอง แอมป์ ขดลวดด้านซ้ายมือกินกระแส สี่ แอมป์หลักการไฟฟ้าบอกว่าจ่ายไฟเข้าขดลวดก็เกิดอำนาจสนามแม่เหล็ก นั้น สี่ แอมป์ก็ต้องมีอำนาจสนามแม่เหล็กมากกว่า สอง แอมป์ก็เลยดึงเข็มวัด ดึงแท่งเหล็กอะเมเจอร์ซึ่งไอ้แท่งเหล็กอะเมเจอร์ก็ต่ออยู่กับเข็มวัดดึงมาทางด้านซ้ายมือด้านอุณหภูมิต่ำ ตอนนี้อาบติดเครื่องผ่านไปสักครึ่งชั่วโมง อุณหภูมิของน้ำหล่อเย็นสูงขึ้น เครื่องยนต์ทำงานร้อนขึ้น อาร์ หนึ่ง ก็ยังสามโอห์มอยู่ อาร์ สอง ก็ยังสามโอห์มอยู่ แต่ อาร์ สาม นี่ ตัวตรวจจับอุณหภูมิน้ำหล่อเย็น เปลี่ยนแปลงความต้านทาน อุณหภูมิสูง ความต้านทานลดลง ครูสมมุติว่าถ้าอุณหภูมิสูงขึ้น ผ่านไปครึ่งชั่วโมง อุณหภูมิสูงขึ้น ความต้านทานจากสามโอห์ม ลดลงเป็นหนึ่งโอห์ม พอลดลงเป็นหนึ่งโอห์มมีอะไรเปลี่ยนแปลงมั่ง อาร์ หนึ่ง ก็ยังได้รับแรงดันไฟ สิบสอง โวลต์อยู่ ก้อนนี้ อาร์ สองสาม ก็ยังได้รับแรงดันไฟ สิบสอง โวลต์อยู่ กระแสที่ไหลเข้า อาร์ หนึ่ง ก็ยัง สี่ แอมป์อยู่ เพราะว่า สิบสอง หาร สาม ก็ สี่ แอมป์อยู่ แต่ก้อน อาร์ สองสาม นี่ไม่ใช่แล้ว เพราะว่า อาร์ สองสาม บวกกันตอนแรกได้ หก โอห์ม ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว เพราะว่าความต้านทานของ อาร์ สาม ลดลงเหลือ หนึ่ง โอห์ม ก็แสดงว่า เปลี่ยนจาก สิบสอง โวลต์หารด้วย หก โอห์ม เปลี่ยนเป็นเป็น สิบสอง โวลต์หารด้วย สี่ โอห์ม นั้นแสดงว่าตอนนี้ อาร์ สองสาม ก็จะกินกระแสเท่าไหร่ครับ สาม แอมป์ ครับ ไอ สอง ก็ สาม แอมป์ ไอ สาม ก็ สาม แอมป์ ทั้งทั้งที่ความต้านทานไม่เท่ากันครับ อันนี้ สาม โอห์ม อันนี้ หนึ่ง โอห์ม แต่หลักการของวงจรอนุกรม ต่อ อนุกรมกันกินกระแสเท่ากัน นั้นก่อนหน้านี้ตอนที่เครื่องยังไม่ร้อน อาร์ สอง กินกระแสแค่ สอง แอมป์ แต่ตอนนี้เครื่องร้อนแล้วนะครับ อาร์ สอง มากินกระแส สาม แอมป์แล้ว นั้นกินกระแสมากขึ้น ก็เกิดอำนาจสนามแม่เหล็กมากขึ้น เมื่อเกิดอำนาจสนามแม่เหล็กมากขึ้น มันก็จะดึงเข็มวัดค่อยๆเลื่อนมาทางด้าน ขวามือมาทางด้านอุณหภูมิที่ สูงขึ้น นั้นแสดงว่าถ้า อุณหภูมิยิ่งสูง ความต้านทานยิ่งลด อำนาจสนามแม่เหล็กที่ ไหลเข้า อาร์ สอง อำนาจ อำนาจสนามแม่เหล็กที่ไหลที่เกิดขึ้นที่ อาร์ สอง ก็จะเกิดมากขึ้น ก็จะดึงเข็มวัด มาทางด้านขวามือ อันนี้คือหลักการทำงานของ เกจวัดอุณหภูมิน้ำหล่อเย็นแบบแม่เหล็กไฟฟ้า นั้นตำแหน่งของ ตัวตรวจจับอุณหภูมิน้ำหล่อเย็นก็ แล้วแต่การออกแบบของเครื่องยนต์นั้นๆครับ อาจจะออกแบบ อยู่ตรงทางน้ำ จากเครื่องยนต์ไหลเข้าหม้อน้ำก็ได้ หรือจะออกแบบให้อยู่ทาง น้ำจากหม้อน้ำ ไหลเข้าเครื่องยนต์ก็ได้ หรืออาจจะออกแบบให้อยู่ที่หม้อน้ำก็ได้ ก็แล้วแต่การออกแบบ ของรถยี่ห้อนั้นๆ อันนี้ก็เป็นหลักการทำงานของเกจวัดอุณหภูมิ น้ำหล่อเย็นแบบใช้แม่เหล็กไฟฟ้า นั้นถ้า นักศึกษาคนไหนมี ความสงสัยหรือไม่เข้าใจก็สามารถ สอบถามเพิ่มเติมในคอมเมนต์ได้นะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้ มีประโยชน์ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ